ขอต้อนรับสู่beartai ITQ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผู้แข่งขันกับเรานะครับ ผมใช้คำว่าเมื่อพูดถึงคำว่ายูทูบเบอร์หน้าของเขาจะลอยมาเลยบี้เดอะสกา ทุกคนเนี่ยรู้จักบี้ในฐานะว่าเป็นยูทูบเบอร์แต่พี่หนุ่ยเนี่ยรู้ลึกกว่าว่าอาชีพแรกของบี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับไอทีมาก ๆ เพราะว่าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ตัวกลั่นของวงการ
พี่หนุ่ยก็อย่าพูดถึง background เยอะเขินเขิน ถ้าตอบผิดเดี๋ยวเขิน
ภาษาใดคือภาษาในการเขียนโปรแกรมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ โอ้ถ้าผมตอบไม่ถูกนี่คือ
เอามือยีหน้าเลยดีกว่า ข้อใดไม่ใช่ชื่อระบบปฏิบัติการจาก Mac โอ เอส ครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
ทันสตีฟ จ็อบส์ใช่ไหม Apple ที วี เนี่ย
น่าจะใช่ครับนานแล้ว
มันต้องใช่แหละบี้ เพราะว่ามีอยู่สอง ซี อี โอ เอง